ฮัลโหล มาแล้วสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ True AF สิบ For Fan Club ไอ้ยะล่าฝันนะครับ สิบ week ผ่านมาครับจำชื่อจำท่ากันได้หรือยังนะครับ แน่นอนครับรายการของเราครับ คุณจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดานักล่าฝันนะครับ ที่จะมาเป็นเหยื่อในรายการเราทุกสัปดาห์นะครับ รวมไปถึงนะครับได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดา Fan Club ของเขาทำกิจกรรมร่วมกันเกมสนุกๆที่นักล่าฝันและก็ Fan Club ของเขาครับจะได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ แล้วก็ week นี้ week ที่ สิบ แล้วนะครับ มีอีกหนึ่งสาวเสียงใสน่ารัก ถือว่าเป็นเด็กดีของบ้าน เอ เอฟ สิบ เลยก็ว่าได้ครับ เป็นเหยื่อของเราในสัปดาห์นี้ด้วย จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากน้องฟูมไฟของเรานะครับ อยู่ในบ้านนี้ฟูมไฟมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักและก็ไปพบกับเธอเลยดีกว่าครับ กับน้องแตงไทย วี สิบ ครับมาแล้
สวัสดีค่ะ
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟูมไฟจริงหรือเปล่า
ฟูมไฟอันนี้ชื่อน้องโมโม่นะ
โอ้น้องโมโม่นะครับ สัปดาห์นี้ week ล่าสุดเราต้องรับบทเป็นฟูมไฟใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเล่นอ่า acting ร้องเพลงกับน้องโมโม่ตลอดโชว์ได้ไหมน้องแตงไทย
ใช่ ได้เลยเนี่ย
อือหือ นี่นี่
ไม่จริง แบบนี้ความฝันที่โด่งดังพี่เจนี่กูจะก็จบลงแล้วนะสิ
โอ้โห โอ้โห
นี่เลยเนี่ย
นี่ร้องไห้ทั้ง week เลยเหรอครับ ต้องเล่นร้องไห้ตลอด
ต้อง keep character ตลอดค่ะ
อ๋อเอาละครับ สาวน้อยน่ารักนะครับ เสียงดีนะครับ ต้องถือว่าเป็นเสียงคุณภาพสูงเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยน หูไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ acting นี่แบบชนะเลิศมากนะครับ รวมไปถึงโชว์พลังเสียงเลยนะครับ week ล่าสุดร้องเพลงกันและกันใช่ไหมครับพี่โด่งอยากฟังสดๆในรายการหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฟูมไฟจัดให้หน่อยสิคะ โมโม่รอฟังอยู่
ยังไม่ได้ vocalize นะคะเออ
โอ้ vocalize ด้วยนะ
เดี๋ยว vocalize โอเคหนึ่งสองสาม ให้มันเป็นเพลง บนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน
โอ้โห พอครับพอครับขนนี่มาเลย ลุกเลยนะครับ บอกแล้วครับ คุณผู้ชมเชื่อหรือยังครับว่าสาวน้อยแตงไทยนะครับ วี สิบ คนนี้เสียงคุณภาพขนาดไหน วี สิบ ซีซั่นที่ สิบ และออก week ที่ สิบ ด้วย เป็นอะไรกับเลข สิบ หรือเปล่า
สงสัยจะเป็นเพื่อนกันเลย
เออเอาครับวันนี้เราได้อยู่กับน้องเขาแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งบรรยากาศดีๆ พูดคุยกันดีกว่านะครับ
โอเค
ว่าเข้ามาเป็นนักล่าฝันได้ไงอยู่ในบ้านสนุกไหม week นี้นะครับกับการได้รับบทโจทย์เพลงเป็นฟูมไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันนะครับไปไปหาที่นั่งก่อนเลยไป ฟูมไฟ เอาละครับ True เอ ฟ สิบ for Fan Club ล่าฝันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องแตงไทย วี สิบ แล้วด้วยนะครับ ก็อยู่สาวน้อยเสียงใสน่ารัก พี่โด่งต้องขอบอกเลยครับ พูดถึงแตงไทยนี่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องแตงไทย หรือว่าเป็นทีมงานของเราเองครับ แตงไทยนี่เหมือนเป็นนักเรียนแถวหน้านักเรียนหน้าห้องของซีซั่นสิบ
อ่า
ปีนี้เลย เป็นยังไงบ้างครับ แบบเห็นทำได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นเด็กดี ไม่เคยโดนลงโทษเลย
ก็ตอนแรกก็หนูเป็นคนเงียบๆค่ะ แต่ว่าพอหลังๆมาก็เริ่มปรับตัวกับเพื่อนๆได้แล้ว
เออ ครับ
ก็เลยเริ่มคึกคืนขึ้นค่ะ
เออเออเพราะเห็นพี่วี่บอกว่า หรือว่าแฟนคลับของน้องเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะเงียบๆอยู่เข้าไปในบ้านยังยังแบบว่าไม่ค่อยแซวยังไม่ค่อยเล่นนะครับ
ใช่
แต่ไปอยู่ในบ้านสองเดือนอูนี่สองเดือนกว่านะครับ
สองเดือนครึ่งค่ะ
สองเดือนครึ่งแล้วนะครับ เริ่มแบบว่าสนุกสนาน เริ่มมีแซวคนนั้นคนนี้นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างวีคล่าสุดครับผม
ก็ week ล่าสุดก็สนุกมาก
เออ
แต่ว่าตอนแรกๆอาจจะมีเครียดกับ character ที่ได้รับค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้แบบ feel ข้างใน
อืม
ต้องออกมาด้วยค่ะ
ครับผม
แต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็ต้อง keep character เพราะหนูมีหมีตัวนึง แล้วครูบอกว่าให้ตั้งแบบว่าให้เป็นเพื่อนเลยอีกคนนึง ก็เลยตั้งชื่อว่าโมโม่แบบไปเข้าห้องน้ำต้องเอาโมโม่เข้าไปด้วยนะ
ครับ อ๋อ
พี่โดนัทบอกเงี้ยค่ะ
อ๋อโมโม่อะครับเรามีหมีชื่อโมโม่อยู่ในบ้าน่
ค่ะ โม โม
เออเราต้องฝึกซ้อมเล่น acting กับมันตลอดอย่างนี้
ใช่เลยน่ะชื่อว่าโมโม่
เออ เวลาคุยกับโมโม่ก็ต้องคุยอย่างนี้ตลอด
ใช่แล้ว
เออ แล้วเห็นเขาบอกว่า <coughs> week นี้นะครับ week ละครเวทีของน้องแตงไทยเนี่ยอาจารย์เขาจะบอกเลยอยากให้ซ้อมตั้งแต่อยู่ในบ้งในบ้านเลยถูกต้องไหมครับอยากให้ทำอยากให้ซ้อมอยากให้
ใช่ค่ะ
acting ตลอดเวลา จนมีบอกว่าอาจารย์เขาบอกว่า week เนี้ยเราเนี่ย คือเราได้รับบทบาทเป็นคนใสๆถูกต้องไหม
ค่ะ
ฉะนั้นความใสบทของมัน character ของมันเนี่ยคุณจะต้องเหมือนเด็กเลยห้ามแต่งน่งแต่งหน้า ใช่ไหมครับเขาบอกมางั้นนะครับแล้วปกติ
ค่ะ
ที่ผ่านมานี่แต่งหน้ามาตลอด
ใช่
มีแต่งหน้าตื่นมาต้อง
หนูแต่งหน้าตลอดใช่ค่ะ
ต้องแต่งหน้าก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ
หนูกับพี่โมเป็นคนที่แบบแต่งหน้าตลอด
เออคือจะมาหน้าโลนไม่ได้แต่วีคนี้
ไม่ ไม่ได้
วีคนี้อาจารย์เขาบอกมาว่าเราจะต้องหน้าธรรมชาติ
ใช่
แต่เห็นทุกเช้าตื่นมาสิ่งที่น้องแตงไทยต้องทำก่อนเลย นั่นก็คือ
ไรดั้งค่ะ
<laughs> นั่นทำอะไรนะครับ
ใช่ไรดั้งค่ะ
เราต้องตื่นขึ้นมาทำทำการไล่ดั้งก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
เออทำไมครับคิ้ว
มันเป็นกิจวัตรประจำวันของหนู
เออ คิ้วไม่ต้องเขียนก็ได้
ไม่พี่แกถ่ายด้วยอ่ะ
อะจริงอะจริงหรือเปล่า
ใช่ป่ะคะพี่พี่ถ่าย
ถ่ายครับเราเก็บภาพไร้ดั้งของน้องไว้ตลอดเลย ปากเปิกไม่ต้องเขียนก็ได้ตาไม่ต้องปัด
ไม่ค่ะไรไรดั้งก่อนค่ะ
ขนตาไม่ต้องติด คิ้วไม่ต้องขอไล่ดั้งก่อนใช่ครับ
โอ้ยอ่ะ
<laughs> มันคืออยากให้ตัวเองดูแบบว่าเหมือน
ไม่มีดั้งค่ะ
เอ
<laughs> ต้องไรนิดนึงค่ะ
อ แต่พี่หลงว่าหน้าธรรมชาติของเราน่ารักนะครับ เคยเห็นหน้าธรรมชาติของเราในรายการหรือยังครับ
ยัง
<laughs> นี่เดี๋ยวรายการนี้ออกไปแฟนคลับนั่งดูอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องแตงไทยก็จะได้เห็นภาพของตัวเองด้วยนะครับ ว่าหน้าหน้าตาน่ารักธรรมชาติเป็นยังไงนะครับ แน่นอนตลอดที่ผ่านมามันจะต้องมีวีคคอนเสิร์ตที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากที่สุด
อืม
เพราะเราเล่นมาโอ้โหตั้งสองเดือนกว่า
ค่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตทุก week เลย week นี้ละครเวทีแล้วมี week ไหนที่เราประทับใจมากที่สุดบ้างครับ
วีคที่ประทับใจที่สุดสำหรับหนูนะหนู
อืม
คือเพลงไม่มีใครค่ะร้องกับพี่แตงโม
อ๋อวันนี้คู่ซีด้วยนี่ครับ
คือ ใช่หนูร้องกับพี่แตงโมแล้วแบบหนูฟินมาก
เออเออเออ
ชอบชอบเพราะว่าเสียงมันคล้ายๆกัน
ครับ เห็นจับคู่ทีไรเราก็จะได้เจอกับแตงโมเขาตลอดเลย
ใช่
แล้วเป็นคู่ซีกันด้วยร้องด้วยกันด้วย วีคที่ร้องกับพี่เขาก็ประทับใจที่สุดด้วย
ใช่
ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ซีแล้วก็สนิทกับพี่แตงโมมากที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนความรู้สึกที่พี่แตงโมเขาออกจากบ้านอ่ะ เราต้องแบบเหมือนขาดคู่ซีไปอีกหนึ่งคน
ก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่า
เออ
ตอนหนูย้ายทีมอ่ะพี่แตงโมก็ดูแลหนูดีมากเลยค่ะเราได้ได้รับโจทย์คู่กันอีกค่ะก็ยิ่งอยู่ใกล้กันมากขึ้นค่ะแล้วก็สนิทกันมากด้วย
ครับ อืม เราต้องถามแตงไทยเลยครับคุณผู้ชมครับ แตงไทยเป็นคนที่แบบถูกโยกย้ายทีมบ่อยมาก เหมือนเป็นคนแบบเอ้ยฉันไม่สำคัญเอาเธอไปอะไรอย่างนี้ มีคิดบ้างไหมเดี๋ยวต้องมาอยู่ไปฝากรักบ้างไปฝากแล้วไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็สนุกดีนะคะ
อืม
ได้แบบร่วมกับร่วมงานทั้งสองทีมเลยอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วความรู้สึกเราอยากย้ายไหมอยากจะบอกเออไม่เอาอ่ะอยู่ทีมนี้มาตั้งแต่แรกแล้วพี่โด่งไม่
ว่า ก็มีแบบว่า
มีไหมความรู้สึก
แบบเสียเสียใจบ้างเงี้ยเพราะว่าหนูอยู่กับฝันและฝ่ายเงี้ยเป็นเดือนแล้วก็แบบผูกพันกันมากเลยค่ะ
อืม อ่าคืออยู่ฝันแล้วใฝ่มาตลอดเลยแล้วอยู่ดีๆให้ข้ามมาอยู่ฝากรัก
ใช่ เสียใจแล้วตอนนั้นอะร้องไห้
เออ
ค่ะแต่ว่าพี่ทีมฝากรักก็ดูแลหนูดีค่ะดีมากเลยค่ะ
เออ ครับ อ่ะและนี่เลยครับก็คือแตงไทยนะครับ V สิบ ครับของอาบ้าน True Academy Fantasia Season สิบ ของเรานี้นะครับแน่นอนครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับรายการของเราครับนอกจากได้เจอนักล่าฝันแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเราจะได้เจอ Fan Club นะครับที่น่ารักรวมถึง Fan Club ที่ตามเชียร์แตงไทยตั้งแต่ซีซั่นเอ่อตั้งแต่ week แรกถูกต้องไหมครับจน week สุดท้ายมีเหล่าบรรดา Fan Club เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูครับความน่ารักของน้องแตงไทยกับเหล่าบรรดา Fan Club ของเขาเคยเจอออกมานี่เจอ Fan Club หรือยัง
เจอแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากแล้วแบบคือวีคสุดท้ายอะค่ะที่ที่หนูได้ออกเขาก็มารอ
เออ ครับ
น่ารักมาก
เอาละครับแล้ววันนี้นะครับ Fan Club ของน้องแตงไทยอยู่กับเราแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับเราจะมาเล่นเกมกันเตรียมความพร้อมเล่นเกมตอบคำถามใครตอบได้เดี๋ยวแตงไทยจะพาไปกินข้าวด้วยเจอกันแน่นอนค่รับกับช่วงหน้าครับ
ใช
True เอฟ สิบ for Fan Club ล่าฝันครับ
ขอบคุณค่ะ